สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ วีเจจ๋าเปิดแชทสุดท้ายก่อนแตงโมนิดาเสียชีวิต อ่านแล้วน้ำตาไหล แม้จะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ก็จะยังคงอยู่ในความทรงจำของเพื่อนๆในวงการบันเทิง และแฟนคลับตลอดไป สำหรับนักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดาในวัย สามสิบแปด ปี ที่เสียชีวิตลงจากการพลัดตกเรือสปีดโบ๊ท กลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อช่วงกลางคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาล่าสุดทางด้านนักแสดงสาวมากฝีมือรุ่นพี่ อย่างวีเจจ๋า ณัฐฐาวีรนุช ที่หลังจากทราบข่าวการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ก็ได้ออกมาเปิดแชทที่คุยกับแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย บอกเลยว่าอ่านแล้วเหมือนเป็นการบอกลา โดยแตงโมได้ทักแชทมาหาวีเจจ๋า และก็ได้ขอโทษกับเรื่องในอดีต พร้อมกับขอเริ่มต้นใหม่แบบไม่ติดค้างกัน รวมถึงถามสารทุกข์สุขดิบพร้อมกับบอกว่าคิดถึงพ่อมาก แถมยังชวนออกกำลังกายด้วยกันอีก นอกจากวีเจจ๋า ณัฐฐาวีรนุชได้โพสต์ภาพคุยแชทกับแตงโมนิดาแล้ว ก็ยังได้เขียนข้อความอาลัยส่งท้ายแบบสุดซึ้งอีกว่า เอาใจช่วยมาตั้งแต่วันแรกที่ได้ทราบข่าว ใจหายที่สุด สุดท้ายน้องก็ได้จากไปจริงๆ และก็สะเทือนใจกับหลายๆสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปีใหม่โมเพิ่งทักมา เสียดายเรายังไม่ทันได้ออกกำลังกายด้วยกันเลย สัมผัสได้มากๆว่าปีนี้โมอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากสบายใจกับทุกคน และมีชีวิตที่กำลังมีความสุข เสียดายที่ช่วงเวลามันสั้นจัง วันนี้น้องไปอยู่กับคุณพ่อบนสวรรค์แล้วนะ ขอให้มีแต่สิ่งที่สวยงามนะคะเรื่องของโมได้เตือนใจพวกเราทุกคนว่าสิ่งสำคัญในการมีชีวิตอยู่ คือการทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง และคนรอบข้าง คิดดี ทำดี และเมื่อเราจากไป เราก็จะจดจำแต่สิ่งดีๆของกันและกัน I will remember you this way ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ